สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมนะคะ ในย่านของรัตนาธิเบศร์ค่ะ กับคอนโดมิเนียม Aspire รัตนาธิเบศร์ค่ะสำหรับที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่บางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะสำหรับคอนโดมิเนียมที่โบจะพาไปชมกันที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย เพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ อยู่ระหว่างสถานีรถไฟฟ้าแยกนนทบุรีค่ะ และสถานีรถไฟฟ้าสะพานพระนั่งเกล้าค่ะสำหรับที่นี่นะคะก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยได้อย่างดีเยี่ยมเลย ทั้งระบบเข้าออกด้วยคีย์การ์ดทุกจุดค่ะ จะเป็นตั้งแต่บริเวณด้านทางเข้าด้านหน้า และก็บริเวณด้านในที่เข้าคอนโดค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ทุกชั้นค่ะ และสำหรับโดยรอบคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ ก็โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ และก็ติดถนนใหญ่ค่ะ อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้านะคะ ทั้งเอสพนาดรัตนาธิเบศร์ค่ะ และเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ค่ะ ส่วนด้านบนห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับห้องที่โบพามาชมกันที่นี่นะคะ อยู่ห้องเลขที่ หกเจ็ดแปดทับสี่หนึ่งแปด ค่ะ อยู่ที่ชั้น ยี่สิบ นะคะ บรรยากาศดีมากเพราะว่าอยู่ชั้นสูงๆค่ะ และสำหรับห้องนี้พื้นที่นะคะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองหก ตารางเมตรค่ะ เดินเข้ามาในห้องนี้เราจะเจอกับห้องโถงนะคะ ซึ่งห้องโถงตรงนี้ทำเป็นมุมนั่งเล่นค่ะ ติดวอลเปเปอร์ให้เรียบร้อยเลยค่ะคุณผู้ชม คุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นนะคะ เป็นโซฟา และมุมนี้คุณอาจจะทำเป็นโต๊ะทำงานอีกหนึ่งมุมก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมฝั่งตรงข้ามกันบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถวางเป็นชั้นวางทีวี หรือว่าจะเจาะทีวีติดผนังก็ได้ ยังไม่หมดค่ะ เรามีอีกหนึ่งมุมนะคะ ด้านนี้ โบแนะนำเลยว่าห้องนี้เป็นห้องเปล่า คุณสามารถออกแบบตกแต่งได้เอง อย่างมุมนี้ค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าทำเป็นมุมชั้นวางรองเท้าก็ดีค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันต่อดีกว่าค่ะ โบจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมห้องนอนกันบ้างค่ะ ห้องนอนมุมนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเขามีหน้าต่างบานใหญ่ๆ เป็นกระจกนะคะสำหรับห้องนี้พื้นที่จะกว้างค่ะ คุณสามารถนะคะวางเตียงขนาดใหญ่ได้ อย่างเตียงขนาด หก ฟุต ยังมีมุมให้คุณสามารถวางโต๊ะทำงานนะคะ หรือว่าจะเป็น built-in furniture อย่างเช่นตู้เสื้อผ้า หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะ และอย่างที่บอกว่ามุมที่นี่เป็นยังไงคะวิวสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม และก็นอกจากนี้นะคะ ในห้องนอนนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำ เดี๋ยวโบจะพาไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านในห้องนอนนะคะ มีหนึ่งห้อง มีเป็นห้องอาบน้ำแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้ค่ะ และก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวโบจะพามาชมห้องครัวกันนะคะสำหรับห้องครัวค่ะ จะมีประตูเป็นกระจกบานสไลด์แบบนี้แยกส่วนในห้องนั่งเล่นและห้องครัวนะคะ ภายในห้องครัวค่ะ จะมีพื้นที่ที่กว้าง แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันค่ะ มีทั้งซิงค์นะคะ แล้วก็ชั้นวางของค่ะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถทำครัวไทยได้นะคะ มีโต๊ะรับประทานอาหารให้ด้วยค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้เลยค่ะ เป็นการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ชัดมากค่ะ ที่ติดกันเลยในมุมห้องครัวนี้ก็คือจะติดกับระเบียงนะคะ ที่โบบอกว่าสามารถรองรับครัวไทยได้ เพราะว่าติดกับระเบียงเปิดระบายอากาศเวลาคุณทำอาหารได้ค่ะ และก็ตรงระเบียงนี้นะคะ ก็จะมีการต่อท่อให้คุณสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ สามารถตากเสื้อผ้าก็ได้อีกด้วย พร้อมกับมองวิวสวยๆแบบนี้ค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดมิเนียม Aspire รัตนาธิเบศร์ เริ่มต้นที่แยกแคราย ขับตรงไปประมาณ ห้า กิโลเมตร แล้วกลับรถ จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ Aspire รัตนาธิเบศร์แห่งนี้ เรียกว่าตอบโจทย์ให้สำหรับทุกครอบครัวค่ะ ทั้งด้านในห้องที่สวยแล้วก็น่าอยู่มากๆ บรรยากาศดี และก็โดยรอบของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำมีสวนหย่อม มีห้องซาวน่าแล้วก็มีฟิตเนสให้คุณได้ไปออกกำลังกายกันอีกด้วยค่ะสำหรับท่านไหนที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะเป็นเจ้าของกับ Aspire รัตนาธิเบศร์แห่งนี้ค่ะ ติดต่อพวกเราได้เลยค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากคอนโดมิเนียมแห่งนี้แล้ว โบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายเลยค่ะ ทั้งบ้านคอนโดมิเนียม หรือว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์ค่ะ อย่าลืมนะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะให้เราพาไปชมที่ไหน บอกพวกเรามาได้ค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาทางด้านของสินเชื่อ และบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ อี พี หน้าคุณผู้ชมอยากจะชมที่ไหน พิมพ์มาบอกพวกเราได้นะคะ แล้วเจอกันใน อี พี หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ